คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่55 คำอธิบาย แม้ว่าผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์ทั้งสี่จะเรียกอาวุธเวทมากมายหลายอย่างออกมาในคราวเดียวแต่แผ่นหลังก็ยังคงเปียกชุ่มโชกเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นชื้น งูเหลือมเพลิงดำทั้งสี่ตัวนี้แม้ดูเหมือนจะมีความยาวไม่เกิน3หรือ4จ้างแต่เห็นได้ชัดว่าพวกมันก่อตัวขึ้นจากเพลิงก้าวปีศาจสวรรค์ที่มีอยู่มากมายมหาศาลทั่วทั้งหุบเขาก่อนหน้านี้ ในฐานะผู้บำเพ็ญเซียนระดับสูงของสำนักผู้สวรรค์ย่อมไม่มีผู้ใดรู้ซึ้งถึงความร้ายกาจน่าสะพรึงกลัวของเพลิงปีศาจนี้ได้ดีไปกว่าพวกเขา ต่อให้เป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์หากประมาทพลาดพลั้งเพียงนิดเดียวเกรงว่าคงต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นลุกเดินเหินไม่ได้คนทั้งสี่ไม่เคยคิดเลยว่าสักวันหนึ่งตนเองจะต้องเผชิญหน้ากับความร้ายกาจของเพลิงปีศาจนี้เสียเอง ในเวลานี้เองทันใดนั้นพลันได้ยินเสียงแหวกฝ่าอากาศดังขึ้น ประกายแสงสีขาวสว่างวาบขึ้นบนท้องฟ้าเหนือหุบเขาพุ่งตรงลงมาเป็นสี่สายด้วยความเร็วสูงราวกับถูกเคลื่อนย้ายข้ามมิติมาที่เบื้องหน้าคนทั้งสี่ก็ไม่ปาน นั่นเป็นประกายแสงกระบี่สี่สายที่แผ่พุ่งออกมาจากกระบี่เล่มหนึ่ง ประกายแสงกระบี่เปล่งแสงกระพริบวาบหนึ่งทันใดนั้นรัศมีกระบี่พลันหมุนคว้างแปรเปลี่ยนเป็นวงล้อแสงกระบี่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10 จั้งสี่งอ เสี้ยวเวลาต่อมางูเหลือมเพลิงดำกับวงล้อแสงกระบี่ทั้งสี่ต่างก็พุ่งเข้าปะทะกันอย่างหักโหม ตู้มอเสียงระเบิดดังขึ้น ลูกเพลิงสีดำมากมายนับไม่ถ้วนระเบิดออกมาบนพื้นผิวของวงล้อแสงกระบี่จากนั้นลูกเพลิงสีดำก็ลุกไหม้อย่างรุนแรงระลอกคลื่นผันผวนไร้รูปขุมหนึ่งแผ่กระจายออกมางูเหลือมเพลิงดำอันร้ายกาจทั้งสี่ตัวพลันสลายหายไปกลายเป็นควันดำกลุ่มหนึ่งเลือนหายไป จากนั้นกลางอากาศเหนือหุบเขาพลันมีคลื่นผันผวนเกิดขึ้นบุรุษชุดดำวัย40 เศษปรากฏกายออกมาในชั่วพริบตาบุรุษผู้นั้นมีเครื่องหน้าทั้งห้าสมส่วนรูปร่างหน้าตาสง่างามแต่คิ้วทั้งสองกลับเข้มหนาราวกับกระบี่ชวนให้ผู้คนรู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บเย็นชา วงล้อแสงกระบี่ทั้งสี่นั้นแปรสภาพกลับเป็นประกายแสงสีขาวสี่สายอีกครั้ง จากนั้นก็ลอยกลับมาจากมุมหุบเขาทั้งสี่และเลือนหายเข้าไปในร่างของบุรุษชุดดำอาจารย์ลุงต้วน เมื่อเห็นบุรุษผู้นั้นปรากฏกายขึ้นกลางอากาศผู้อาวุโสหลูทั้งสี่ต่างรู้สึกโล่งใจและปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง หานลี่ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมรูม่านตาหดตัวลงเล็กน้อยเพ่งมองไปที่อีกฝ่าย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผู้มาคือต้วนเหรินลี่หนึ่งในสองปรมาจารย์ระดับมหายานของสำนักผู้สวรรค์ ต้วนเหรินลี่กวาดสายตามองไปรอบด้านอย่างรวดเร็วครู่หนึ่งเมื่อเห็นความเละเทะโกลาหลที่เกิดขึ้นในหุบเขาเพลิงปีศาจซึ่งเป็นเขตหวงห้ามของสำนัก อีกทั้งผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์ทั้งสี่ยังมีสีหน้าบิดเบี้ยวไม่น่าดูอย่างยิ่งถึงแม้บนใบหน้ายังคงมีสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงแต่หางตาอดกระตุกเล็กน้อยไม่ได้ ต้วนเหรินลี่ก้มศีรษะลงเล็กน้อยสายตาจับจ้องไปบนร่างของหานลี่ไม่เห็นว่าต้วนเหรินลี่มีท่าทางจู่โจมแต่อย่างใดเพียงยื่นมือข้างหนึ่งออกมาแล้วชี้นิ้วทั้งห้าไปที่หานลี่ด้วยท่าทางเนิบช้า ทันใดนั้นนิ้วทั้งห้าของต้วนเหรินลี่พลันแปรเปลี่ยนเป็นโปร่งใสสะท้อนแสงแสงปราณห้าสายพลันแผ่พุ่งออกมาจากปลายนิ้ว เสียงฟุบฟุบดังขึ้นติดต่อกัน ประกายแสงสีขาวมากมายพุ่งออกมาจากปลายนิ้วของต้วนเหรินลี่เป็นสายประกายแสงทั้งหมดขยายใหญ่ขึ้นท่ามกลางกระแสลมจากนั้นจึงกลายเป็นกระบี่บินกระดูกขาวยาวหลายร้อยฉื่อพุ่งไปหาหานลี่ราวกับหาฝนพร้อมกับเสียงหวีดหวิวคำรามของกระบี่บิน เมื่อเห็นเช่นนี้หานลี่เพียงโบกมือร่ายเวทด้วยมือเดียวทันใดนั้นพลันมีเสียงปึงปังดังออกมาจากร่างของหานลี่ราวกับเสียงประทัดร่างกายพลันพองตัวขยายออกประกายแสงสีทองเจิดจ้าอาบไล้ผิวกายเกล็ดสีทองเรื่อเรืองพลันปรากฏออกมาจากร่างของหานลี่และแผ่ปกคลุมไปทั่วร่างในพริบตา ทันใดนั้นกระบี่บินกระดูกขาวเต็มท้องฟ้าก็พุ่งจู่โจมเข้าปะทะกับผิวกายของหานลี่ราวกับสายฝนตกกระทบรั้วประกายแสงสีทองและสีขาวสองสายพลันระเบิดแสงเจิดจ้าออกมาทำให้ร่างของหานลี่จมหายไปท่ามกลางคลื่นแสงเจิดจ้า คลื่นพลังระเบิดออกเป็นวงกว้างกระจายออกไปทั่วบริเวณใกล้เคียงแผ่ขยายออกไปทุกทิศทุกทางราวกับพายุสลาตันทำให้เกิดริ้วรอยเส้นแสงแปลกประหลาดมากมายนับไม่ถ้วนในมวลอากาศภายในรัศมีหลายสิบจ้าง ในเวลาเดียวกันบนท้องฟ้าสูงขึ้นไป100 จ้างจากจุดศูนย์กลางการระเบิดพลันมีคลื่นผันผวนเกิดขึ้นตราประทับสีดำเล็กๆชิ้นหนึ่งปรากฏขึ้นบนอากาศหมุนวนลงมาอย่างรวดเร็วและขยายตัวจนมีขนาดใหญ่เท่าห้องพร้อมทั้งเปล่งแสงสีดำนับหมื่นลงมาจากท้องฟ้า ตราประทับยังไม่ทันได้ตกลงมาแต่แรงกดดันทางจิตวิญญาณขุมหนึ่งที่ชวนให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกกลับแผ่พุ่งลงมา ทำให้มวลอากาศโดยรอบผันผวนบิดเบี้ยวไปชั่วขณะด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว เสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนฟ้าดิน เมื่อตราประทับอยู่ห่างจากพื้นดินหลายจ้างพลันหยุดชะงักค้างกลางอากาศไม่สามารถตกลงต่อไปได้แม้แต่นิดเดียว เมื่อต้วนเหรินลี่เห็นฉากนี้ในที่สุดก็แสดงอารมณ์บนใบหน้าออกมาแม้ดูเหมือนตนเองเพิ่งใช้สุดยอดพลังเวทสองอย่างในเวลาชั่วอึดใจแต่ความจริงแล้วเป็นเพียงกระบวนเวทที่ใช้ออกก่อนและหลังติดต่อกันในชั่วหนึ่งลมหายใจในเวลานี้ประกายแสงสีทองและสีขาวค่อยๆจางหายไปเผยให้เห็นถึงสถานการณ์ที่เบื้องล่าง เพียงเห็นหานลี่ยืนปักหลักมั่นคงอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยแขนขวาที่เต็มไปด้วยเกล็ดสีทองยกขึ้นเหยียดตรงตราประทับยักษ์สีดำถูกถืออยู่ในมือสองเท้าจมลึกลงไปในพื้นสีดำพื้นดินรอบบริเวณมีรอยแตกร้าวเป็นริ้วๆหานลี่ฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวให้กับต้วนเหรินลี่ที่อยู่กลางอากาศ จากนั้นจึงงอแขนขวาและเหยียดตรงอีกครั้งในทันที ทันใดนั้นพลันได้ยินเสียงอึกทึกกึกก้องดังขึ้นมาตราประทับยักษ์สีดำที่ดูแล้วมีน้ำหนักมากกว่าภูเขาไทซานพลันถูกเขวี้ยงออกไปราวกับท่อนไม้มันลอยหายออกไปจากหุบเขาอย่างไร้ร่องรอยด้วยความเร็วอันเหลือเชื่อ จากนั้นหานลี่พลันสะกิดเท้าขึ้นไปบนอากาศเพียงชั่วพริบตาก็มาปรากฏตัวที่เบื้องหน้าไม่ไกลจากต้วนเหรินลี่อย่างแปลกประหลาดแขนข้างหนึ่งของหานลี่พลันพร่ามัวเล็กน้อยกำลังจะเหวี่ยงหมัดใส่อีกฝ่ายเมื่อเห็นเช่นนี้สีหน้าของต้วนเหรินลี่ยังคงไม่แปรเปลี่ยนแต่สองตากลับรีลง ในเวลานี้เองความว่างเปล่าที่เบื้องหลังของหานลี่สว่างขึ้นวาบหนึ่งวงแหวนสีเงินวงหนึ่งพุ่งออกมาโดยไร้ซุ้มเสียงหานลี่หันร่างกลับไปอย่างรวดเร็วราวกับคาดคิดเอาไว้แล้วพร้อมทั้งใช้สันมือฟันลงไปเบาๆวงแหวนสีเงินขาดสะบั้นกลางอากาศ ภาพอัศจรรย์พลันบังเกิด อัครเวทบนพื้นผิวของวงแหวนสีเงินที่ถูกตัดออกเป็นสองส่วนพลันลอยตัวขึ้นอย่างอ้อยอิ่งอยู่ชั่วขณะก่อนเลือนหายไปกลายเป็นภาพติดตาในอากาศ เสี้ยวเวลาต่อมาชิ้นส่วนทั้งสองพลันมาปรากฏตัวขึ้นอย่างแปลกประหลาดที่ด้านข้างของหานลี่ ได้ยินเสียงเคร้งดังขึ้นหานลี่รู้สึกเพียงว่าร่างกายของตนเองถูกรัดแน่นชิ้นส่วนวงแหวนสีเงินทั้งสองพลันประกบติดกันกลายเป็นวงแหวนที่สมบูรณ์อีกครั้งรัดตรึงร่างของหานลี่ไว้ตรงกลางอย่างแน่นหนา วงแหวนเปล่งประกายแสงเจิดจ้าและบีบรัดแน่นขึ้นในทันใดทันทีที่พื้นผิวด้านในของวงแหวนสัมผัสกับเกล็ดสีทองพลันมีเสียงดังกึกกักเอียดอาดประกายไฟจากการปะทะเสียดสีกันกระจายไปทั่วราวกับว่ามันกำลังปะทะกับพลังมหาศาลอย่างรุนแรงก็ไม่ปาน พี่ชายหลิวเล่อเอ๋อได้ถอยร่นไปที่มุมหนึ่งของหุบเขาแล้ว เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้พลันร้องอุทานออกมา เมื่อผู้อาวุโสหลูทั้งสี่เห็นเช่นนี้ต่างก็รู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง หานลี่ไม่ได้แสดงท่าทีตื่นตระหนกออกมาแม้แต่น้อยพลางกัดฟันร้องคำรามเสียงต่ำออกมาพลันได้ยินเสียงเปรี้ยงปร้างดังออกมาจากภายในร่างราวกับเสียงฟ้าร้องจุดแสงสีน้ำเงิน5จุดปรากฏขึ้นที่หน้าอกและช่องท้องกล้ามเนื้อทั่วร่างพลันเบ่งพองปูดโปนขึ้นร่างกายใหญ่หนาขึ้นในทันใด หานลี่พลันเกรงสองแขนค้ำยันการบีบรัดของวงแหวนเอาไว้ ประกายแสงของวงแหวนสีเงินแปล่งสิงแกร่งวูบวาบอย่างรุนแรงและถูกบังคับให้ยืดขยายออกไปตามแรงเบ่งอัครเวทสีเงินนับไม่ถ้วนพลันปรากฏขึ้นและสั่นไหวอย่างบ้าคลั่งจากนั้นก็ได้ยินเสียงแครกแตกระเบิดออกมา สีหน้าของต้วนเหรินลี่เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดในที่สุดพลางถีบตัวถอยไปด้านหลังแขนเสื้อทั้งสองพัดกระพือราวกับว่าต้องการกระตุ้นพลังเวทของสมบัติวิเศษอย่างอื่นอีกครั้ง แต่หานลี่จะปล่อยให้อีกฝ่ายทำสำเร็จอีกครั้งได้อย่างไรเพียงไหวไหล่คราหนึ่งร่างพลันพร่าเลือนหายไปจากจุดนั้นทันที เสี้ยวต่อมาที่ด้านหลังของต้วนเหรินลี่ที่ถอยห่างไป100จั้งพลันปรากฏเงาร่างพร่าเลือนขึ้นหานลี่ปรากฏกายขึ้นราวกับปีศาจพร้อมทั้งกำหมัดข้างหนึ่งชกออกไปโดยไม่บอกกล่าวอันใด กำปั้นส่องประกายสีทองแวววาวราวกับหล่อด้วยทองคำบริสุทธิ์พลังหมัดพุ่งฝ่าอากาศไปจนเกิดริ้วแสงสว่างเป็นสายขึ้นในมวลอากาศ ต้วนเหรินลี่พลิกตัวกลับมาอย่างรวดเร็วอ้าปากพ่นหมอกโลหิตกลุ่มหนึ่งออกมาในชั่วพริบตาก็กลายเป็นโล่แสงโลหิตขวางอยู่เบื้องหน้า ปัง หมัดของหานลี่ชกลงไปบนโล่โลหิตพื้นผิวบนโล่ยุบเว้าลงไปไม่น้อยจากนั้นโล่ก็พังทลายลงกลายเป็นหมอกโลหิตกลุ่มใหญ่แต่หมัดของหานลี่ยังคงพุ่งต่อไปตรงเข้ากระแทกที่หน้าอกของต้วนเหรินลี่อย่างจัง แต่หานลี่ยังมีสีหน้าเคร่งขรึมเล็กน้อยทั้งยังแค่นเสียงเย็นชาออกมาคำหนึ่ง เพียงเห็นเลือดเนื้อทั่วร่างของต้วนเหรินลี่พลันระเบิดออกมาราวกับฟองสบู่โลหิตสาดกระจายทั้งร่างกลายเป็นโครงกระดูกสีขาวห้อยอยู่บนแขนของหานลี่ ในเวลาเดียวกันณอากาศที่ว่างเปล่าห่างออกไป100จั้งพลันมีคลื่นผันผวนเกิดขึ้นร่างของต้วนเหรินลี่ปรากฏกายขึ้นอย่างเงียบเชียบแม้ดูแล้วไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่ใบหน้ากลับซีดขาวเล็กน้อย เหตุการณ์เกิดขึ้นในชั่วพริบตาราวกับสายฟ้าเมื่อผู้อาวุโสหลู่ทั้งสี่เห็นเช่นนี้ต่างอดหันหน้ามาสบตากันและกันไม่ได้สิ่งที่มองเห็นในแววตาของอีกฝ่ายล้วนเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นตกตะลึงพรึงเพริด ต้วนเหรินลี่เพ่งมองหานลี่ขึ้นขึ้นลงลงราวกับต้องการยืนยันความคิดของตนเองอีกครั้งจากนั้นจึงเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเนิบช้า คิดไม่ถึงว่าข้าปิดด่านกักตัวไม่กี่ร้อยปีในโลกนี้ถึงกับมีผู้ฝึกฝนพลังเช่นท่านซึ่งเทียบได้กับผู้บำเพ็ญเซียนระดับมหายานปรากฏขึ้นยังไม่ได้สอบถามชื่อแซ่อันทรงเกียรติของท่านเลย สหายนักพรตต้วนกล่าวเกินไปแล้วข้าหานลี่ หานลี่ยิ้มเล็กน้อยพร้อมทั้งโยนโครงกระดูกสีขาวออกไปด้านข้างด้วยท่าทางผ่อนคลายเกล็ดสีทองเรื่อเรืองทั่วร่างจางหายไปทั้งยังไม่ได้ลงมืออันใดอีก ต้วนเหรินลี่เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงทุ้มหนักที่แท้คือสหายนักพรตหานในเมื่อท่านมีความแข็งแกร่งถึงระดับนี้แล้วสมควรรักษาภาพลักษณ์ของตนเองให้สมฐานะเหตุใดถึงได้มาสร้างปัญหาให้กับสำนักผู้สวรรค์ของข้าโดยไม่มีเหตุผลทั้งยังใช้กำลังข่มเหงรังแกศิษย์ในสำนักของข้าควรให้คำอธิบายแก่ข้าสักคำหรือไม่ หานลี่แค่นยิ้มเย้ยหยันเล็กน้อยที่มุมปากพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฮือฮือสำนักผู้สวรรค์กลับชิงกล่าวหาโยนความผิดให้ผู้อื่นก่อนพวกท่านจับตัวคนของข้ามาก่อนหลังจากนั้นก็ใช้เวทลับบังคับส่งตัวข้ามายังที่นี้ข้าเองก็ต้องการขอคำอธิบายจากท่านเช่นกัน ต้วนเหรินลี่ตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเช่นนั้นพลางกวาดสายตามองไปที่ผู้อาวุโสหลูและคนอื่นๆที่อยู่ด้านล่างจากนั้นจึงเอ่ยถามขึ้น เกิดเรื่องอันใดขึ้น ทั้งสี่คนมองหน้ากันไปมา จากนั้นอีกสามคนจึงพร้อมใจกันมองไปที่ผู้อาวุโสหลู ผู้อาวุโสหลูครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยออกมาเรียนท่านอาจารย์ลุงต้วนก่อนหน้านี้ข้าได้รับข้อความแจ้งข่าวจากคนในสำนักว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในหุบเขาของสำนัก จึงได้ออกไปตรวจสอบเมื่อเห็นว่าสหายนักพรตหานผู้นี้มีพลังปราณที่แข็งแกร่งทรงพลังอย่างยิ่ง จึงได้ใช้เวทลับส่งตัวมาที่นี่ ส่วนเหตุใดคนผู้นี้ถึงได้มายังสำนักผู้สวรรค์ของเราข้าเองก็ไม่ทราบเรื่องชัดเจนนัก หลังจากที่ต้วนเหรินลี่ได้ยินเช่นนั้นจึงออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดไม่ยอมให้ปฏิเสธสืบค้นเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ ขอรับผู้อาวุโสหลูรับคำอย่างรวดเร็วจากนั้นก็เร่งรุดห่อเหินออกจากหุบเขาไป ต้วนเหรินลี่ถอนสายตากลับมามองไปที่หานลี่โดยไม่เอ่ยอันใดออกมา หานลี่ชำเลืองมองไปยังหลิวเล่อเอ๋อที่อยู่เบื้องล่างส่งสัญญาณทางสายตาให้อีกฝ่ายวางใจไม่ต้องกังวลด้วยรอยยิ้มเจือจางบนใบหน้า หลังจากผ่านไปหนึ่งก้านธูปผู้อาวุโสหลูก็กลับมาที่หุบเขาแจ้งข่าวแก่ต้วนเหรินลี่ผ่านการส่งเสียงทางลมปราณด้วยท่าทีเคารพนอบน้อม ต้วนเหรินลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนที่จะกลับมาเป็นปกติจากนั้นจึงโบกมือให้ล่าถอยไปผู้อาวุโสหลูถอยหลังไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว ที่แท้สหายนักพรตหานมาจากสำนักอัคคีหมันต้วนเหรินลี่เงยหน้ามองไปที่หานลี่พูดด้วยน้ำเสียงเนิบช้าราวกับกำลังขบคิดพิจารณาถึงข้อมูลที่รับทราบมา ไม่ผิดหานลี่ตอบด้วยน้ำเสียงสงบเยือกเย็น แววตาของต้วนเหรินลี่เปล่งประกายเล็กน้อยพูดด้วยรอยยิ้มเสแสร้งประชดประชัน คาดไม่ถึงว่าสำนักอันทรงเกียรติจะทำตัวเงียบเชียบเช่นนี้ถึงกับไม่เคยแพร่งพรายเรื่องที่สำนักปรากฏผู้ฝึกฝนพลังเช่นท่านออกมาเลยแม้แต่น้อยช่างเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มยินดีเสียจริงๆหานลี่พูดด้วยรอยยิ้มเย็นชาสหายนักพรตต้วนยังคงอย่าได้เปลี่ยนเรื่องจะดีกว่า ต้วนเหรินลี่นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยถามออกมาข้าเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างกระจ่างแจ้งแล้วท่านมีเรื่องบาดหมางขุ่นเคืองใจกับผู้อาวุโสฝ่ายนอกของงอสำนักผู้หนึ่งสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นล้วนเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันทั้งสิ้นตอนนี้บุรุษผู้นั้นได้สิ้นชีพไปแล้วเรื่องราวก็ได้รับการอธิบายจนกระจ่างแล้วหากเราสองยังคงต่อสู้กันต่อไปก็คงไม่เกิดประโยชน์อันใดมิสู้รามือแต่เพียงเท่านี้แล้วข้าจะให้คนส่งท่านและสหายจากไปเป็นอย่างไร ในความคิดของต้วนเหรินลี่แม้ว่าหานลี่ดูเหมือนมีระดับการบำเพ็ญเพียรไม่สูงนักแต่เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายใช้วิธีการบางอย่างเพื่อซ่อนเร้นพลังที่แท้จริงของตนเอง ในยามนี้ผู้บำเพ็ญเซียนระดับมหายานอีกผู้หนึ่งของสำนักก็บังเอิญไม่ได้อยู่ในสำนักหากฝืนต่อสู้กันต่อไปเกรงว่าจะได้ไม่คุ้มเสีย หานลี่จ้องมองไปที่อีกฝ่ายพูดด้วยรอยยิ้มเหมือนยิ้มแต่ไม่ยิ้ม หากเปลี่ยนเป็นท่านถูกผู้อื่นควบคุมตัวไปที่สำนักอื่นโดยไม่มีเหตุผลทั้งยังถูกคนเกือบทั้งสำนักทุ่มเทกำลังปิดล้อมโจมตีโดยไม่สนใจถูกผิดจนถึงตอนนี้หลังจากนั้นก็ถูกคำพูดเบาหวิวดุจขนนกหนึ่งประโยคบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแล้วแซงทำเป็นว่าไม่เคยมีเรื่องอันใดเกิดขึ้นมาก่อนสหายนักพรตต้วนจะยอมรับได้หรือไม่ จบตอนที่55